วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหานะครับ ก็เวลาใกล้เคียงเดิมนะครับ แปดโมงครึ่งออกจากบ้าน โอเคครับ ส่งผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วนะครับ หมอชิดสอง ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ วัดอรุณ ไม่เคยเข้ามาเหมือนกันนะ เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับ ผมส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ประตูน้ำ โอเคครับ ส่งผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จตุจักรนะ โอเคครับผม ส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ เก็บค่าโดยสาร สามร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท แล้วก็ มีงานต่อเนื่องมาเลยนะครับ โอเคครับผม ส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงซอยทองหล่อ โอเคครับผม ตอนนี้ Bolt โดนบล็อก
Head northwest, then in sixty meters, turn left.
ไม่ใช่ เอ พี ซีนะ แต่ยังทำงาน ได้มา สามร้อยห้าสิบสาม บาทครับ สุวรรณภูมิ โอเค สวัสดีครับทุกคนนะครับ มาอีกวันอาทิตย์หนึ่งนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหานะครับ ก็เวลาใกล้เคียงเดิมนะครับ แปดโมงครึ่งออกจากบ้าน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้เราจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ก็ยังจะวิ่ง Bolt อยู่ก่อนนะ ยังไม่กลับไป Grab นะครับ วันนี้เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่จะลอง Bolt ดูนะครับ ก็เปิดเหมือนเดิมครับ ยกเว้น Basic นะครับ Basic ไม่เปิด นะครับ เปิดแค่ Bolt Green Comfort นะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เราจะวิ่งได้สักกี่ชั่วโมงนะครับ จริงๆมีแผนว่าจะกลับไปวิ่ง Grab เอ่อ น่าจะวันที่ สิบสอง นะครับ วันหยุดนะครับ น่าจะลองไปวิ่งสนามบินนะครับ เห็นเซนทีฟสิบเที่ยวได้ พันสองร้อย แต่ไม่รู้จะต้องกี่ชั่วโมงกว่าจะได้ สิบเที่ยว ไป เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะได้งานแรกจากตรงไหนนะครับ ก็เหมือนเดิมออกจากแถวบ้านหลังเมกะบางนานะครับ โอเคครับผม ขับมาถึงอุดมสุขนะครับ งานแรกเด้งมาแล้วนะครับ <coughs> รับตรงแถวซอยสุขุมวิทแปดเอ็ดนะครับ ตรงอ่อนนุชนะครับ ส่งหมอชิดสองนะ น่าจะต่างชาติแหละนะครับ จะขึ้นด่วนไหมเดี๋ยวดูกัน ถ้าขึ้นด่วนก็เร็ว ไม่ขึ้นด่วนก็ ก็เหมือนกันอ่ะ <laughs> ไม่ขึ้นด่วนก็วิ่งออกพระรามเก้านะครับ นะครับ รับผู้โดยสารกันนะครับ เที่ยวแรกได้มาแล้ว เอ่อ สองร้อยหกสิบแปดบาทนะครับ เที่ยวนี้ ทีแรกมันเด้งมารอบนึงแหละ มันระยะมันเกินสามกิโลไง ผมเลยยกเลิกไป แล้วก็เด้งกลับมาอีก นะครับ ก็เลยกดรับเลย ไหนๆก็เด้งมาแล้ว ไปครับ โอเคครับ ส่งผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วนะครับ หมอชิดสอง ทีแรกก็งงอยู่ เอ๊ะ ดูไม่ชัดอ่ะ หมอชิดสอง <coughs> เขาจะไปไหนว่าเป็นต่างชาติ อ๋อ มาส่งที่รถตู้นะครับ คิวรถตู้นะครับ หมอชิดสองก็ไปพัทยาแหละ ไปตอนออกแหละ สแกนจ่ายนะครับ ต่างชาติแต่ใช้บัญชีกรุงไทย แสดงว่าน่าจะทำงานอยู่ไทยนะครับ ก็ค่าโดยสารรวมค่าทางด่วนมัน สามร้อยสิบแปด นะครับ ก็โอน สามร้อยสามสิบ ได้ทิปหน่อยนึงนะ โอเคครับ ก็เที่ยวแรกจบไปแล้วนะครับ เที่ยวแรกเราได้อยู่ อ่า วันนี้ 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 นะครับ วันนี้เราได้อยู่ สองร้อยยี่สิบ บาทแล้วนะครับ เที่ยวแรกนะครับ เก็บลูกค้า สองร้อยหกสิบแปด เอ่อ หักค่าคอมไปเราได้ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้าเป็นพี่ใหญ่ผมในเรทราคานี้ก็จะน้อยน้อยกว่านี้หน่อย แล้วต้องทะเลาะทะเลาะลูกค้าด้วยจะขึ้นด่วนไหมนะครับ อันนี้ก็คือโชคดีนะครับ คือมันคำนวณเส้นทางเป็นทางด่วนแหละ แล้วลูกค้าก็ยอมขึ้นด่วนนะครับ เราก็ได้ไปครับเที่ยวแรกนะครับ สองร้อยยี่สิบบาทนะ ไปไหนล่ะที่นี่ <laughs> ติดหมอชิดสองเลยนะครับ ผมอาทิตย์นี้รู้สึกมาหมอชิดสองนี่สี่ห้ารอบแล้วเนี่ย เออ สุดเราสุดเดิมนะครับ วิ่งพระรามหกนะครับ วิ่งพระรามหกไปตัดเข้านู่นแล้วนะครับ วิ่งสุดจนเดี๋ยวนี้เขาให้วิ่งถึงบรรทัดทองหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูครับ ผมไปลองเส้นจราจรใหม่ ผมยังไม่ค่อยคุ้นชินกับการจัดการจราจรใหม่ของถนนพระรามหนึ่งนะครับ ดูว่าจะมีเรียกก่อนไหม ไปดูนะครับ โอเคครับผม ครับมาพระรามหกนะครับ เรื่อยๆจนเกือบอันนี้แยกศรีอยุธยานะครับ งานเด้งให้ไปรับที่โค้ดราชเทวีนะครับ จริงๆก็มีเด้งมาก่อนหน้านี้หลายงานแหละนะครับ แต่ว่าหนึ่งคือราคาแบบ เจ็ดแปดสิบบาท แล้วไปรับไกลไปรับ สามสี่ กิโลนะครับ แล้วก็ cancel cancel ไปเรื่อย <laughs> จนอันนี้นะครับ โค้ดราชเทวีเจ้านี้รู้สึกจะส่งวัดอรุณนะครับ เดี๋ยวรับผู้โดยสารกันครับ อ่า อันนี้เราได้อยู่ เราได้ร้อยสามสิบสามนะครับ ผู้โดยสารจ่ายร้อยสี่สิบสี่ดูดิหักน้อยมากเลยนะครับ น่าจะมีโปรโมชั่นแหละ เราถึงได้เยอะนะครับ ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ วัดอรุณ ไม่เคยเข้ามาเหมือนกันนะ เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้คือแบบคนเยอะมาก ร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับ ก็ถนนวังหลังมันก็จะเป็นวันเวย์เนี่ยนะครับ แล้วก็ร้านเนอะ เออ ผมไม่ได้เข้ามาเปิดโลกอีกแล้ว วัดอรุณนี่ไม่ได้มา ไม่เคยมาเลยดีกว่า โอเคครับ ก็เก็บลูกค้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ เราได้อยู่ร้อยสามสิบกว่านะ ถือว่าหักน้อยนะเที่ยวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูว่าจะได้ลูกค้าจากตรงไหนต่อครับ ได้สองเที่ยวแล้วนะ สองเที่ยวแล้ววันนี้ได้อยู่ สามร้อยห้าสิบสาม บาทแล้วครับ โอเคครับผม งานที่สามมาแล้วนะครับ <laughs> ก็เขี่ยไปหลายงานนะครับ พอขึ้นสะพานพระปิ่นมา งานเด้งรับ น่าจะตรงโรงแรมอะไรสักอย่างตรงเนี้ย ส่งประตูน้ำนะครับ มัน ศูนย์จุดเก้า กิโลไง ปฏิเสธไม่ได้ เดี๋ยว rate ตก rate ผมยิ่งต่ำเลย เพราะก่อนหน้านี้ ก่อนที่มาขับ Bolt จริงจังนี่คือเขี่ยเขี่ยเขี่ยอย่างเดียวนะ เขี่ย cancel เขี่ย cancel นะครับ แถวโรงแรมรัตนโกสินทร์อะไรสักอย่างตรงเนี้ยนะครับ ใช่แหละ ส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ประตูน้ำ แล้วมันมีเรียกต่อ เรียกต่อจากตรงไหนล่ะ ไม่ทันเห็นด้วย เพราะ ระยะพวกขึ้นแบบต่ำกว่า ต่ำกว่าหนึ่งกิโลนี่ Bolt นี่ no choice เลยนะครับ ยังไงก็ต้องรับ เข้าไปรับในเหมือนเดิม เข้าไปรับในตลาดประตูน้ำ เดี๋ยวถามลูกค้าก่อน ไปครับ ไปกันครับ โอเคครับ ส่งผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จตุจักรนะ ปักผิดแต่ลูกค้าปักปักเจเจมอนะครับ ก็เลยถามว่าลงไหนลงจตุจักรเปล่า ถ้าจตุจักรผมก็จะจอดลงจตุจักรนะครับ ก็ส่งจตุจักรเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้แบตเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใจหนึ่งอะก็อยากหาที่ชาร์จแบต แต่ที่ชาร์จแบต เลเวลแถวนี้ไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวขับไปก่อน นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะมีตรงไหนนะครับ โอเคครับผม มาสรุปครึ่งวันก่อนนะครับ พอดีจอดชาร์จแบตด้วยนะครับ เมื่อเช้าออกมาจากบ้าน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้ชาร์จแบต ก็ครึ่งวันนะครับ วันนี้ได้ไปแล้ว เอ่อ สี่เที่ยวนะครับ สี่เที่ยว ได้แล้ว หกร้อยสิบสามจุดหกเก้า บาทนะครับ อันนี้คือสี่เที่ยวนะครับ ก็ออนต่อครับ ตอนนี้อยู่แถว เลียบด่วนนะครับ คือก็มาชาร์จของเลเว่นะครับ เราจะได้สะสม <laughs> เพื่อจะขึ้นระดับ เอ่อ ระดับไหนอ่ะ ระดับ สูงสุดนะครับ แพลตินัม ตอนนี้ผมโกอยู่นะครับ หกเดือนนี้ถ้าผม ชาร์จจนถึงแพลตินัมมันก็จะเหลือ ห้า บาทกว่านะครับ อันนี้ยัง หกจุดสี่ นะ หกจุดสี่ ก็โอเคนะครับ ออฟฟิศอื่นๆก็ใกล้เคียงกัน นะ ก็เดี๋ยวไปครับ ตอนนี้ก็คือตีเลียบด่วนเข้าเอกมัยนะครับ น่าจะอย่างนั้นแหละ เดานะ น่าจะดีเลียบด่วนเข้าเอกมัย เพราะเมื่อกี้ส่งลูกค้าตรง เอ่อ ไหนอะ <laughs> ส่งลูกค้าตรงจตุจักรนะครับ แล้วก็ตีหาว่าตรงเลเวลตรงไหนมันเยอะนะครับ ตรงนี้พอช่วงเลียบด่วนเนี่ยเลเวลที่เป็นหัวแดงที่มัน ดี ซี ชาร์จเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ สี่ห้าที่ก็เลยมาตรงนี้แล้วก็ทันตรงบางจากนี่นะครับ ของเราอะไรก็ได้นะครับ หัว ห้าสิบ กิโลวัตต์ก็ได้ เพราะว่า อี พี อ่ะยังไงก็ได้แค่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ ไปเอาหัว หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ไม่มีผลนะครับ ก็เดี๋ยวออกจากนี่ไปกับรถเกษตรนวมินทร์ครับ เดี๋ยวรถเกษตรนวมินทร์ผมว่าเดี๋ยวเพอก็ดังแถวลาดพร้าวแหละ เดี๋ยวไปดูครับจะได้ลูกค้าจากตรงไหนครับ โอเคครับผม ออกมาเกือบรามอินทรานะ <laughs> จริงๆผมดูผมจำแยกผิดนะครับ จริงๆเมื่อกี้จะมากับรถรามอินทรานะครับ ก็ออกมาคือจะกลับรถแล้วแหละ ดีนะยังไม่กลับรถแล้วอ่ะ ก็มีงานเด้งเข้าไปรับที่วัชรพลครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปรับลูกค้านะครับ ประมาณสองกิโล <laughs> อย่างเงี้ยบางทีอยู่ใกล้แยกอยู่ใกล้อะไรเงี้ยชอบมีงานอย่างเงี้ยเด้งมานะครับ เดี๋ยวเราก็ไปรับผู้โดยสารที่วัชรพลนะครับ ก็กลับรถเข้าไปใกล้ๆนะครับ เข้าในเมืองแหละ เห็นละนะครับ คุณสายฝนเจ็ดเจ็ดวัชรพลโอเคครับผม ส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ เก็บค่าโดยสารสามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท แล้วก็มีงานต่อเนื่องมาเลยนะครับ ขอถอยออกก่อนคอนโดนี้ รีเจนเป็นงี้ทุกทีเลย เล็กเล็กเล็กแต่แคบ มีอยู่สองอย่าง ก็มีงานเด้งต่อเนื่องมานะครับ เคสคอนโดเก้าเจ็ด ก็ตอนนี้จะอยู่ เก้าเจ็ดทับหนึ่งนะครับ ก็ไปรับที่ เก้าเจ็ด ออกไปกันครับ เนี่ยมีคนพาออกละ คอนโดมัน <laughs> เนี่ยเขาจอด เขาจอดซ้อนคันอ่ะ มันก็มีเลนเดียวอ่ะ มันเข้าออกยังไงวะ เดี๋ยวไปรับลูกค้าครับ เที่ยวถัดไปส่งทองหล่อครับ ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้อยู่ เก้าเจ็ดทับหนึ่ง ไปรับที่ เก้าเจ็ด ส่งทองหล่อ ได้ห้าเที่ยวนะครับ ตอนไปเที่ยวที่หกนะครับ โอเคครับผม ส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงซอยทองหล่อ เอกมัยเลยตรงนี้แหละ <laughs> ตรงผับเยอะๆ แล้วก็ทะลุออกทองหล่อนะครับ เดี๋ยวจะดูจะได้งานตรงไหน เมื่อกี้ร้อยสองบาท ลูกค้าจ่ายร้อยสองบาทนะครับ เราได้อีกสิบสองบาท เป็นส่วนลดที่ลูกค้าใช้ เนี่ยไม่รู้เหมือนกัน คือโบ๊ะอะส่วนลดก็เข้าคนขับนะครับ ค่าธรรมเนียมก็เข้าคนขับ ยี่สิบบาท ก็ตอนนี้เราได้แล้ว เอ่อ วันนี้ได้แล้ว น่าจะหกเที่ยวนะ นะครับ หกเที่ยวนะครับ ร้อยยี่สิบบาท ผมจำเที่ยวไม่ได้หรอก ผมดู booking fee เอานะครับ หารยี่สิบ <laughs> ได้ร้อยยี่สิบบาทนะครับ ก็วันนี้ได้แล้วก็ร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะ ดีกว่าวันก่อน <laughs> อาทิตย์ที่แล้วได้เกือบวันนี้ยังยาก แต่วันนี้เจอแต่เที่ยวไกลๆนะครับ วิ่งข้ามวิ่งข้ามแล้วลูกค้าพาขึ้นด่วนหมดนะครับ ก็โชคดีไปได้หกเที่ยวแล้วนะครับ ได้เก้าร้อยกว่าบาท เก้าร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กลางดงทองหล่อครับ รอดูว่าจะมีคนเรียกไหมนะครับ นี้ไปไหนดีล่ะ จอด จอดรอดีไหม เก้าร้อยแล้วอ่ะ หาจอดรอนี่หว่า ก็เดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวถ้าถ้ามีที่จอดก็จะจอดรอแถวทองหล่อนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าจะมีงานเรียกไหมนะครับ เดี๋ยวหาที่จอดก่อน ความยากก็คือหาที่จอดของทองหล่อเนี่ย ชึบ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  ไปครับ เดี๋ยวดูว่าเที่ยวที่เจ็ดจะมาไหมครับ โอเคครับผม ตอนนี้ Bolt โดนบล็อก เอ่อ ก็รับผู้โดยสารอยู่ดีอ่ะ อยู่ๆก็บล็อกเฉยเลยนะครับ คือเนื่องด้วยเปอร์เซ็นต์อ่ะ แต่พอเรารับผู้โดยสารไปเรื่อยๆอ่ะ เปอร์เซ็นต์มันจะขึ้นครับ ตอนนี้ accept rate ผมอยู่ เนี่ยครับ เปอร์เซ็นต์ผมเลวร้ายมากตอนนี้ cancel เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ cancel เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ ไม่รับ ลูกค้า cancel ไม่รู้อะ ตอนนี้มัน มัน cancel ผมไปแล้วนะครับ เนี่ย ขนาดที่วันเนี้ย วันนี้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ว่าพอด้วยมันสถิติรวมนะครับ มันไม่ค่อยดี เป็นคนนิสัยไม่ดี โบ๊คงจบแค่นี้นะครับ วันนี้ เพราะว่าอยู่ๆมันนึกจะบล็อก มันก็บล็อก บล็อกเฉยเนี่ยนะครับ บล็อกมันบอกว่า เอ่อ ไม่รับงาน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่ เขา เขาไม่ให้รับมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จบโบ๊นะครับ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเวลาด้วย ปกติมันจะขึ้นเวลานะ บล็อกกี่นาทีนาที ก็กลับมาหากินแอปเดิมครับ ต้องมาอาศัยพี่แก๊ปอีกแล้ว มาอาศัยพี่แก๊ปก็ ปักหมุดสุวรรณภูมิครับ นะครับ เปิดจากแก๊ปด้วยนะครับ ปักหมุดสุวรรณภูมิ ไปครับ ลองดูกัน จะได้งานไหม <laughs> ก็ได้เป้าอ่ะ เก้าร้อย <laughs> โพได้เก้าร้อยแล้วโดนบล็อก โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ทองหล่อนะครับ ตอนนี้ปัก เอ่อ ปักกับสุวรรณภูมินะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้งานไหมครับ ก่อนนะ เมื่อกี้ปักผิดไป Grab Pick Up Point ปักสุวรรณภูมิแท้ก่อน โอเคครับ ไปครับพรม โอเคครับผม
In ninety meters, turn left at the traffic light.
แกร็บ ทำงานนะครับ สุขุมวิทยี่สิบหก อยู่ตรงนี้พอดีนะจ๊ะ ก็อยู่ตรงไฟแดงพอดีนะครับ สุขุมวิทยี่สิบหก ก็ไปกันครับ ขอเลี้ยวหน่อยนะ อย่าหาผมไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ ผมก็เปิดไฟเลี้ยวทุกทีแหละ แต่เปิดไฟเลี้ยวแล้วเขาจะไม่ให้ไปไง ก็ตามนั้นนะครับ ไป แก๊ปทำงานนะครับ
Head northwest, then in sixty meters, turn left.
ไม่ใช่ เอ พีซีนะ แต่ยังทำงาน ได้มา สามร้อยห้าสิบสาม บาทครับ สุวรรณภูมิ โอเคครับผม ส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ ฟิลิปปินส์แอร์ไลน์ ผมไม่แน่ใจเคาน์เตอร์เขาปรับใหม่มากเลยขาเข้ามาด้วยความที่ไม่ได้มานานนะครับ ลูกค้าลืมของด้วย แล้วลืมของใหญ่ลืมกระเป๋าตังค์ คือเมื่อกี้ผมขึ้นด่วน ตรง ขึ้นด่วนตรง เอ่อ สุตรงท่าเรือนะครับ จนมาถึง จนมาถึงตรงแบบ ไอ้ด่วน เนี่ย จนมาถึง เดี๋ยวให้ดูนะครับ จนมาถึงบูรพาวิถีแล้วอ่ะ เพราะว่าทีแรกฝั่งนี้มันติดนะครับ ก็เลยจะพาเขาวิ่งทางบูรพาวิถี พอถึงบูรพาวิถีเขาบอก ลืมกระเป๋าตังค์ต้องกลับไปเอา โอ้โห ผมต้องลงตรงด่านบางแก้วกลับรถเข้าไปสุขุมวิทยี่สิบหกอีกรอบนะครับ แล้วพออีกรอบก็ปักมาเนี่ย เอ่อ จราจร ฝั่งพระรามสี่มันเริ่มดีแล้ว ก็วิ่งพระรามสี่พระโขนงขึ้นด่วน รามอินทรามาลงพระรามเก้ามาถึงนี่นะครับ ใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงสิบสี่นาทีอ่ะ <laughs> คือว่าแล้วก็กลับ เอ่อ แต่ว่า ลูกค้าให้ทิปมาหนึ่งพัน ลูกค้าให้มาพันหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็เข้าลานได้ไป รอรถใหญ่ครับ ผมไม่สนแล้ว ตอนนี้ผมจะรอรถใหญ่ออก <laughs> ไปลองรถใหญ่นะครับ ไปลองรถ Grabcar เอส บี บี กันนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะ มีลูกค้ากด add ทิปใน ในแอปมาด้วยนะ โอเคครับ ไปกันครับ โอเคครับผม กลับมาคิวสุวรรณภูมินะครับ วันนี้เรามาลองของแปลกนะ เราจะมาลองรถใหญ่นะครับ เอ่อ ระบบแจ้งรอตอนนี้ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบสาม เอ่อ สี่สิบสองคันนะครับ รอร้อยห้าสิบสามนาทีนะ เดี๋ยวเรามารอกันครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาสรุปรายได้ให้นะครับ ตอนนี้เวลา สิบสี่สี่แปด นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าสรุปรายได้แล้วผมได้เท่าไหร่แล้วนะครับ โอเคครับ ไปเข้าคิวกันก่อนครับ โอเคครับผม สิบหกสามศูนย์ เกือบสองชั่วโมงแล้วนะ ตอนนี้คิว อันนี้คือรอเฉพาะตัว Grabcar เอฟ บี บี นะครับ ที่เป็นรถใหญ่นะครับ ตอนนี้คิวเหลือ สิบเจ็ด คิว เอ พี ซี เขาเข้ามาทีหลังผมเกือบชั่วโมงออกไปแล้ว <laughs> เราไม่ใช่ เอ พี ซี นะครับ คิวมันจะออกช้านะฮะ ก็ วันนี้เนี่ย วันนี้ได้ Grab เมื่อกี้นะครับ Grab เมื่อกี้ที่ได้เข้ามาก็คือลูกค้าให้ทิปด้วยนะครับ สี่ร้อยสิบเจ็ด บาท ลูกค้าให้ทิปในแอป หกสิบ บาท นอกทิปได้ นอกแอปได้มา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทก็คือลูกค้าให้ค่าตีกลับไปเอาของ ที่คอนโดนะครับ ขึ้นมาจนทางด่วนละ ลูกค้าบอกลืมกระเป๋าที่คอนโดต้องกลับไปเอานะครับ ก็เลยกลับไปเอาให้ลูกค้า ลูกค้าให้พิเศษมา หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ เมื่อเช้าเราได้ Bolt ซึ่งตอนนี้โดนบล็อกไปนะครับ Bolt ได้มา วิ่ง Bolt ได้มา เก้าร้อยกว่าบาท นะครับ Bolt ได้มา เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท หกเที่ยว นะ ก็เดี๋ยวรอดูครับว่า เราจะได้ออกกี่โมงนะครับ รถใหญ่ รถใหญ่ตอนนี้เหลือ เอ่อ ระบบบอกรอย สิบเจ็ด นาทีนะครับ สิบหก คัน นะครับ คือใครไม่ใช่ เอ พี ซี เข้ามาทำใจนะครับ โดน เอ พี ซี แซงแน่นอน ยกเว้นถ้าเปิดรถเล็กอะ รถเล็กมันก็ มันก็จะไล่ เพราะ เอ พี ซี บางทีเขา เขาเขียนงานบางตัวที่เขาไม่เอานะครับ มันก็จะเด้งมาหาเราได้ ทีนี้รถใหญ่อะส่วนใหญ่เขารับหมดแหละ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอดูครับ เราจะสองชั่วโมงไหม ถ้าสี่สิบแปดก็คือครบสองชั่วโมงนะ เกือบละ โอเคครับผม ตอนนี้นะ เหลืออยู่สองคันยังไม่ออกเลยนะครับ คาดว่าน่าจะไม่ได้ออกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ห้าโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะตีเปล่ากลับบ้านแล้วขี้เกียจนะครับ ก็สรุปวันนี้เนี่ยจากตรงนี้นะครับ จากลานจอดสุวรรณภูมิเนี่ยถึงบ้านเนี่ยมันประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ วันนี้ผมวิ่งไปแล้ว สองร้อย สองร้อยหนึ่ง นะครับ วิ่งไปแล้ว สองร้อยหนึ่ง ก็ตีซะว่า สองร้อยสามสิบ แล้วกันนะครับ ถึงบ้าน ใช้พลังงานนี่รวมจอด รวมจอด <laughs> รวมจอดเปิดแอร์รอลูกค้าด้วยนะครับ เท่ากับใช้พลังงานไป สิบห้าจุดสาม นะครับ คูณด้วย ยี่สิบ เอ่อ สองร้อยสามสิบ สอง จุดสาม นะครับ ใช้พลังงานไป สามสิบห้า กิโลวัตต์ วันนี้เติมไป สามสิบห้าจุดสอง ผมปัดขึ้นแล้วนะครับ วันนี้เติมไป หกจุดห้า บาทนะครับ คอสค่าใช้จ่ายอยู่ สองร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็วันนี้ได้ของ ได้ของ Bolt นะครับ ได้ของ Bolt อยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ แล้วก็ ของ Grab แต้มของ Grab นะครับ ของ Grab ได้มาก็คือเอาเฉพาะในแอปนะ สี่ร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับ ก็ค่าโดยสาร สามร้อยห้าสิบเจ็ด บวกทิปอีก ค่าโดยสาร สามร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ บวกทิปอีก สิบเจ็ด บาทนะครับ ก็ เก้าสองหนึ่ง บวก สี่หนึ่งเจ็ด พันสาม ลบสองร้อยก็ประมาณ พันหนึ่ง นะครับ ยังไม่นับเงินสดที่ลูกค้าจ่าย ลูกค้าเพิ่มให้พันหนึ่งนะครับ ก็เหลือสองคัน คงไม่รอแล้วแหละนะครับ กลับบ้านดีกว่า เฟลนะครับ โอ้ย คือไม่ใช่ เอ พี ซี จะไม่ให้ออกเลยเหรอ Grabcar จะแบบให้เหลือหนึ่งคันงี้เลยเหรอ เนี่ยเหลือสองนาที เหลือสองนาที คิวสองคันยังไม่ให้ออกเลยอะ โหดร้ายกับผมมาก นะครับ คือถ้าเปิดรถจัด Grab มันก็ออกเลยแหละ อันนี้มาลอง Grabcar ไงนะครับ จัด Grab เข้าในเมืองก็ขี้เกียจอะ ลูกค้าเยอะนะครับ ตอนนี้เห็นอยู่ ตอนนี้เราใกล้บ้านกว่านะครับ กลับบ้านระยะทางใกล้กว่า ไปครับ วนไปบ้านกัน ถ้ามันดังก็ดังนะ ถ้าไม่ดังก็เรียบร้อยกลับบ้านครับ วันนี้ก็ได้พันหนึ่ง บวกทิปเงินสดข้างนอกก็ สองพัน นะครับ วันนี้คือดวงดีนะครับ ทิปเงินสดคือดวงดีแต่ก็ไม่เชิงหรอก เพราะว่าลูกค้าลืมของไว้ที่คอนโดต้องตีกลับไปเอานะครับ เราขึ้นด่วนมาแล้ว พันหนึ่งก็หักค่าทางด่วนที่ให้ที่จ่ายให้หักค่าทางด่วนไป เอ่อ ห้าสิบ อ่า ร้อยยี่สิบบวกเจ็ดสิบ หักค่าทางด่วนไปประมาณ ตีว่าสองร้อย ก็เหลือแปดร้อย ก็พันแปดนะครับวันนี้ ก็คืออยู่กับดวงด้วย วันนี้อยู่กับดวงนะครับ ก็ไปนะครับ ออกคิวแล้ว เดี๋ยวสองคัน สองนาทียังไม่เด้งเลย ไปแล้วจ้า